เดี๋ยววันนี้เรามาลองเครื่องตัดยางของ Sanwei กับเคสที่น่าเป็นห่วง นั่นคือยางเม็ดแบบ โอ เอ็กซ์ นะครับผมกับไม้ Oversize ว่าเจ้าเนี่ยเอาอยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นยางเม็ด ด็อกเตอร์ Neubauer พันนะฮะที่จัดโปรอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ไม้เป็น Lion Alatron All Round ตัวนี้ก็เป็น Oversize เหมือนกัน มาดูว่าไม้ไซส์ใหญ่กับยางเม็ดไม่มีฟองน้ำเนี่ย เครื่องเขารับมือได้หรือเปล่า แล้วก็นาบไปเลย โอ้โหหวาดเสียวหวาดเสียวหวาดเสียวตรงที่ยางเม็ดมันอ่อนอ่ะ เฮ้ย ได้ นี่ เห็นไหม แต่ว่าตัวสลักด้านหลังเนี่ยอาจจะต้องคลายจนเกือบสุดหน่อยนะฮะ เพราะว่าไม้มันใหญ่ เห็นไหม แต่ว่าเครื่องมันยัง มันยังจับ มันยังจับไม้ได้อยู่ อ่ะให้ดู จับได้ แต่ว่าตรงนี้สุดเลยนะ ชนกันเลย เอาเข้าเครื่องกันอู้อู้ยางเม็ดยางเม็ดงั้นขอแนะนำเพิ่มอย่างหนึ่งแล้วกัน หากระดาษสักแผ่นรองไปข้างล่างดีกว่า เพราะว่ายางมัน ยางมันทิ้งตัว อันนี้ลองกันสดๆเลยนะ ไม่เคยตัดเม็ด โอ เอ็กซ์ มาก่อนนะ อันนี้ลองกระดาษแผ่นหนึ่งมา ลองไว้ข้างล่าง เพราะว่ายกขึ้นอ่ะยางมันห้อยเห็นไหม แล้วมันสอดเข้าไปในเครื่องได้ยาก เอางี้แล้วกัน นี่นะ ผมจะสอดพร้อมกระดาษเลยนะ เห็นไหม ให้ยางมันไม่ห้อย มันจะได้สอดเข้าไปง่ายๆ กระดาษนี้ทำหน้าที่แทนฟองน้ำแล้วกัน ปกติยางเรียบมันจะมีฟองน้ำใช่ไหม โอเค เข้าไปแล้ว กระดาษแผ่นเดียวช่วยได้ จะรอดไหม หนึ่ง สอง
แหวะ
อีกที
ทำไมเสียงมันแบบเรียก
<laughs> เสียง เสียงแบบว่า
เออ
แหวก
ฮะ
มันขึ้นอะไรไม่รู้อะ
อ๋อ มันไอ้นี่ มันสลีป มันถ่ายต่อ แต่ว่ามันประหยัดแบต
โอ้โหรอดไหมอะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ย สวย
เฮ้ย แค่เห็นเศษที่ออกมาก็รู้แล้วว่า รอด
รอด
นี่ โอ เอ็กซ์ นะเนี่ย
แต่ว่าต้องเอากระดาษรอง ไม่งั้นตอนสอดเข้าไปยางมันจะห้อย แล้วมันจะแบบ มันจะเข้ายากอะเอากระดาษประคองไว้ให้ยางมันอยู่ทรงอะ
Success
ไหนเปิดกระดาษออกสิ
โอ้โห
ว้าว
เกินคาด เกินคาด ผมจะตัดได้อย่างเงี้ย ผมต้องใช้คัตเตอร์ใบใหม่เท่านั้นนะ เพราะว่ายางเม็ดมันชอบย่นไปตามคัตเตอร์ไง แต่นี่มันเป็นการกดรอบเลยปั้งเดียว
อืม อืม
ถ้าผมจะตัดได้สวยแบบนี้หรือสวยกว่านี้ ผมต้องเบิกคัตเตอร์ใบใหม่เท่านั้น เอาคัตเตอร์ที่เคยใช้ไปแล้วอะมาตัดอะไม่สวยขนาดนี้ อ่ะให้ดู โห ไม่ธรรมดานะฮะ
ราคาเท่าไหร่คะ
เครื่อง หกพันเก้าร้อย